จริงๆก็ไม่เริ่มต้นนะครับเพราะเราเริ่มไปแล้วในการอัปเดตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับรถไฟความเร็วสูงหลายเส้นทางของฝรั่งเศสที่มีปัญหาแต่ว่าอยากจะมาคุยกันต่อเรื่องการเมืองสหรัฐครับล่าสุดเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เองครับไม่กี่นาทีจากที่ผมพูดเนี่ยปรากฏว่า X ของรองประธานาธิบดีกัมลาแฮร์ริสได้เผยแพร่คลิปวิดีโอคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ถูกระบุว่า อดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาและมิเชลโอบามาภริยาประกาศสนับสนุนกัมลาแฮร์ริสเป็นผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปของพรรคเดโมแครตแล้วเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับอยากชวนดูคลิปนี้จริงๆแล้วเดี๋ยวค่อยว่ารายละเอียดกันครับไปดูคลิปกันครับ นี่ก็เป็น ภาพล่าสุดที่เพิ่งเผยแพร่นะครับเป็นวิดีโอที่ออกมาเมื่อไม่กี่นาทีนี้เองครับอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับขออภัยแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมบอกให้คร่าวๆก็ได้นะครับเพราะอย่างน้อยที่สุดก็ขึ้นซับไตเติลอยู่แล้วก็คือ เป็นเสียงจากสายของ อดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาแล้วก็มิเชลโอบามาภริยานะครับที่ โทรศัพท์ไปหากัมลาแฮร์ริสแล้วก็มีการออกมาย้ำว่าทั้งอดีตประธานาธิบดีโอบามาแล้วก็ภริยาก็คือมิเชลโอบามาสนับสนุนกัมลาแฮร์ริสให้เป็นผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ ของพรรคเดโมแครต นี่เป็นการยืนยันชัดเจนอย่างเป็นทางการว่ากัมลาแฮร์ริสกำลังเข้าใกล้ ตำแหน่งผู้ชิงของสหรัฐ ของพรรคเดโมแครตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีเนี้ยก็มีโพลสำรวจความนิยมระหว่างอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตัวแทนพรรครีพับลิกันกับรองประธานาธิบดีกัมลาแฮร์ริสซึ่งคาดว่าจะมาเป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตแทนประธานาธิบดีไบเดนออกมาเรื่อยๆนะครับโดยคะแนนนิยมของทั้งสองคนในเวลานี้ต้องบอกว่ายังคงสูสีกันอยู่นะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือในโพลจากหลายสำนักที่มีการเปิดเผยออกมาในช่วงนี้พบว่าคะแนนนิยมของรองประธานาธิบดีแฮร์ริสเมื่อขึ้นมาเป็นว่าที่ตัวแทนพรรคเดโมแครตเพื่อไปชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในศึกเลือกตั้งปลายปีนี้ดีกว่าเมื่อตอนที่ประธานาธิบดีไบเดนยังคงเป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตอยู่นะครับโพลล่าสุดที่เดอะฮิลและวิทยาลัยเอเมอร์สันทำขึ้นเมื่อวันที่ 22 ถึง 23 กรกฎาคมที่ผ่านมาพบว่าอดีตประธานาธิบดีทรัมป์มีคะแนนนิยมนำรองประธานาธิบดีแฮร์ริสอยู่ 2% คืออดีตประธานาธิบดีทรัมป์มีคะแนนนิยมอยู่ที่ 48% ขณะที่รองประธานาธิบดีแฮร์ริสมีคะแนนนิยมอยู่ที่ 46% แต่เมื่อนำไปเทียบกับผลสำรวจที่เคยทำเมื่อตอนเดือนกรกฎาคม ซึ่งตอนนั้นประธานาธิบดีไบเดนยังคงเป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตอยู่ ปรากฏว่าคะแนนนิยมระหว่างอดีตประธานาธิบดีทรัมป์กับรองประธานาธิบดีแฮร์ริสตอนนี้สูสีกว่าคะแนนนิยมระหว่างอดีตประธานาธิบดีทรัมป์และประธานาธิบดีไบเดนเมื่อต้นเดือนกรกฎาคม ซึ่งในเวลานั้นอดีตประธานาธิบดีทรัมป์มีคะแนนนิยม 49% และประธานาธิบดีไบเดนมีคะแนนนิยม 41% ห่างกันถึง 8% และที่สำคัญคะแนนนิยมของรองประธานาธิบดีแฮร์ริสตอนนี้ยังมากกว่าคะแนนนิยมของประธานาธิบดีไบเดนเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมด้วยนะครับ กราฟิกนี้เห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ ฝั่งซ้ายก็คือต้นเดือนกรกฎาคมตอนที่โจไบเดนยังไม่ถอนตัว ฝั่งขวาก็คือวันที่กัมลาแฮร์ริสมารับไม้ต่อจากโจไบเดนหลังจากที่โจไบเดนถอนตัวแล้ว นี่คือผลคะแนนที่เกิดขึ้นครับ ผลคะแนนที่เกิดขึ้น ยังสะท้อนให้เห็นว่า อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จากฝั่งรีพับลิกันยังมีคะแนนเหนือกว่าผู้สมัครจากฝั่งเดโมแครตนะครับ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเหมือนกัน ก็คือในวันที่โจไบเดนยังเป็นผู้แทนของพรรคเดโมแครตชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอยู่ คะแนนของเขาทิ้งห่างโดนัลด์ทรัมป์ หมายถึงว่าอยู่หลังโดนัลด์ทรัมป์ 8% ครับ แต่ว่าในวันนี้วันที่กัมลาแฮร์ริสขึ้นมาเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ คะแนนของกัมลาแฮร์ริส น้อยกว่าโดนัลด์ทรัมป์ 2% เท่านั้น ขณะที่ถ้าเจาะลงไปในพื้นที่รัฐสมรภูมิสำคัญ ก็คือรัฐ Swing State หรือว่า Battleground State ที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมตัวชี้เกมว่าใครจะชนะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าถ้าไปดูในแต่ละพื้นที่ตอนนี้ อดีตประธานาธิบดีทรัมป์ยังคงมีคะแนนนำรองประธานาธิบดีแฮร์ริสอยู่ใน 4 รัฐ ก็คือรัฐแอริโซนาอดีตประธานาธิบดีทรัมป์มีคะแนนนิยม 49% รองประธานาธิบดีแฮร์ริสมีคะแนนนิยม 44% รัฐจอร์เจียอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ 48% รองประธานาธิบดีแฮร์ริส 46% มิชิแกนทรัมป์ 46% แฮร์ริส 45% เพนซิลเวเนียทรัมป์ 48% แฮร์ริส 46% โดยทั้งสองคนมีคะแนนนิยมเท่ากันที่รัฐวิสคอนซินอยู่ที่ 47% นะครับ ผลสำรวจล่าสุดของ The Hill แล้วก็วิทยาลัยเอเมอร์สัน ก็ออกมาอย่างที่เรารายงานไป ขณะที่อีกสำนักหนึ่งก็คือสำนักข่าวรอยเตอร์ได้ไปสำรวจร่วมกับบริษัทวิจัยตลาด Ipsos ก็แสดงให้เห็นเช่นกันนะครับว่าทั้งสองคนยังมีคะแนนนิยมที่สูสีกันอยู่ แต่ว่าผลสำรวจของรอยเตอร์แล้วก็ Ipsos รองประธานาธิบดีแฮร์ริสเป็นฝ่ายที่มีคะแนนนำอดีตประธานาธิบดีทรัมป์อยู่ 2% โดยแฮร์ริสมีคะแนนนิยมอยู่ที่ 44%ส่วนอดีตประธานาธิบดีทรัมป์มีคะแนนนิยมอยู่ที่ 42% ครับ ขณะเดียวกันยังมีความเคลื่อนไหวสำคัญอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับคือเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลซึ่งในขณะนี้อยู่ระหว่างเดินทางเยือนสหรัฐได้พบกับรองประธานาธิบดีกัมลาแฮร์ริสและก็มีการพูดคุยหารือกันซึ่งหลังจากนั้นรองประธานาธิบดีแฮร์ริสก็ออกมาแถลงข่าวด้วยตัวเองเลยครับบอกว่าในระหว่างที่คุยกับนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูเธอได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซาต่อผู้นำอิสราเอลอย่างตรงไปตรงมาพร้อมกับกดดันให้นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูยอมรับข้อตกลงหยุดยิงเพื่อลดความสูญเสียไม่ให้มากไปกว่านี้ รองประธานาธิบดีแฮร์ริสระบุว่าเธอได้บอกกับนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องบรรลุข้อตกลงหยุดยิงพร้อมกับเตือนผู้นำอิสราเอลไปด้วยถึงจำนวนพลเรือนที่เสียชีวิตในฉนวนกาซา รองประธานาธิบดีแฮร์ริสบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาช่วง 9 เดือนที่ผ่านมานี้ถือเป็นเรื่องที่น่าหดหู่ใจอย่างมากทั้งภาพของเด็กๆที่เสียชีวิตและผู้คนที่หิวโหยและสิ้นหวังซึ่งต้องพยายามหลบหนีเพื่อเอาชีวิตรอด ประธานาธิบดีแฮร์ริสรองประธานาธิบดีแฮร์ริสยังบอกด้วยนะครับว่าเธอยอมรับว่าอิสราเอลมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองพร้อมกับประณามฮามาสว่าเป็นองค์กรก่อการร้ายที่โหดร้ายซึ่งจุดชนวนสงครามและก่อให้เกิดการล่วงละเมิดทางเพศอย่างโหดร้ายแต่รองประธานาธิบดีแฮร์ริสย้ำว่าถึงแม้ว่าการปกป้องตัวเองของอิสราเอลจะเป็นเรื่องสำคัญเราก็ไม่สามารถเบือนหน้าออกจากโศกนาฏกรรมเหล่านี้ได้เหมือนกันและก็ไม่สามารถปล่อยให้ตัวเองรู้สึกชินชากับความทุกข์ยากเหล่านี้ได้เช่นกัน ฉันจะไม่ยอมนิ่งเฉยอย่างแน่นอนนี่ รองประธานาธิบดีแฮร์ริสยังเปิดเผยต่อด้วยนะครับบอกว่าในระหว่างพูดคุยกับผู้นำอิสราเอลเธอได้เรียกร้องให้อิสราเอลยอมรับการก่อตั้งรัฐปาเลสไตน์และให้อิสราเอลกับฮามาสทำข้อตกลงหยุดยิงให้สำเร็จเพื่อให้ตัวประกันได้รับการปล่อยตัวออกมาและยุติสงครามซึ่งทำให้พลเรือนผู้บริสุทธิ์ต้องเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก เธอบอกว่าดิฉันพูดกับนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูไปว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องทำข้อตกลงหยุดยิงให้สำเร็จ โดยความเคลื่อนไหวนี้ของรองประธานาธิบดีแฮร์ริสถูกตั้งข้อสังเกตนะครับว่าแฮร์ริสนั้นดูมีท่าทีที่แข็งกร้าวต่อสถานการณ์ในฉนวนกาซามากกว่าประธานาธิบดีไบเดนเสียอีก เรื่องนี้น่าสนใจนะครับเพราะต้องไม่ลืมว่ารองประธานาธิบดีแฮร์ริสคือผู้ที่คาดว่าจะได้รับการเสนอชื่อเป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตไปชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปซึ่งหากว่าเธอได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐก็แน่นอนนะครับว่าเธอจะต้องมีบทบาทในการกำหนดนโยบายต่อสถานการณ์ในฉนวนกาซาแน่นอนยิ่งไปกว่านั้นท่าทีของรองประธานาธิบดีแฮร์ริสยังถูกมองว่าอาจจะช่วยผ่อนคลายความโกรธเคืองของนักเคลื่อนไหวฝ่ายซ้ายที่เคยไม่พอใจนโยบายสนับสนุนอิสราเอลอย่างจริงจังของประธานาธิบดีไบเดนในช่วงก่อนหน้านี้ได้ด้วยแม้ว่าแฮร์ริสจะยังคงยืนยันว่านโยบายที่มีต่ออิสราเอลจะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากยุคของประธานาธิบดีไบเดนแต่การที่เธอแสดงท่าทีเห็นอกเห็นใจให้ความสำคัญกับความทุกข์ยากของประชาชนที่เป็นชาวปาเลสไตน์ซึ่งแตกต่างจากประธานาธิบดีไบเดนที่ อาจจะถูกมองว่า จะเป็นท่าทีที่เรียกคะแนนนิยมจากฝ่ายซ้ายกลับคืนมาได้ นอกจากนี้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับที่ถูกตั้งข้อสังเกตไว้เหมือนกันก็คือมีแค่รองประธานาธิบดีแฮร์ริสคนเดียวที่ออกมาแถลงหลังพบกับผู้นำอิสราเอลแม้ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูจะไปพบ ประธานาธิบดีไบเดนที่ห้องทำงานรูปไข่ที่ทำเนียบขาวมาก่อนแต่ว่าประธานาธิบดีไบเดนไม่ได้ออกมาแถลงเรื่องนี้นะครับมีเพียงการเปิดเผยจากนายจอห์นเคอร์บี้โฆษกทำเนียบขาวออกมาบอกว่าผู้นำทั้งสองได้คุยกันถึงรายละเอียดของข้อตกลงหยุดยิงและการเจรจาปล่อยตัวประกัน โดยประธานาธิบดีไบเดนได้แสดงความจำนงต่อผู้นำอิสราเอลไปว่าเขายินดีที่จะช่วยปิดช่องว่างเพื่อให้ข้อตกลงหยุดยิงเกิดขึ้นเร็วที่สุดและให้ตัวประกันได้รับการปล่อยตัวจนนำไปสู่การยุติสงครามถาวรในฉนวนกาซาผู้นำสหรัฐยังได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการประนีประนอมในการเจรจาสันติภาพและก็แสดงความกังวลถึงความเสี่ยงที่จะเกิดความขัดแย้งลุกลามไปถึงเลบานอนรวมถึงภัยคุกคามจากอิหร่านด้วยอย่างไรก็ตามในระหว่างแถลงข่าวครับ นายเคอร์บี้ซึ่งเป็นโฆษกความมั่นคงทำเนียบขาวเนี่ยนะครับก็ยอมรับว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับอิสราเอลในเวลานี้ยังมีช่องว่างอยู่บ้างครับแต่ก็ยืนยันว่าโดยรวมแล้วความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศยังอยู่ในระดับที่ดีโดยอธิบายเสริมว่าที่บอกว่าความสัมพันธ์ยังอยู่ในระดับที่ดีเนี่ยหมายถึงแม้ทั้งสองอาจจะไม่สามารถตกลงกันหรือมีความเห็นตรงกันทุกเรื่องแต่ประธานาธิบดีไบเดนก็ยังมีความสบายใจกับความสัมพันธ์กับผู้นำอิสราเอลอยู่ในขณะที่นายกรัฐมนตรีอิสราเอลได้กล่าวชื่นชมประธานาธิบดีไบเดนและก็แสดงความซาบซึ้งในมิตรภาพระหว่างทั้งสองที่ดำเนินมาอย่างยาวนานโดยเขาบอกกับประธานาธิบดีไบเดนบอกว่าเรารู้จักกันมา 40 ปีแล้วและประธานาธิบดีสหรัฐก็รู้จักนายกรัฐมนตรีอิสราเอลทุกคนตลอดครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูกล่าวกับประธานาธิบดีไบเดนว่า จากชาวยิวไซออนิสต์ผู้ภาคภูมิใจถึงชาวอเมริกันไอริชไซออนิสต์ผู้ภาคภูมิใจผมขอขอบคุณสำหรับการรับใช้สาธารณะตลอดระยะเวลา 50 ปีที่ผ่านมาและการสนับสนุนประเทศอิสราเอลมาตลอด 50 ปีพร้อมกับบอกประธานาธิบดีไบเดนนะครับบอกว่าเขายังคงรอคอยที่จะทำงานร่วมกับประธานาธิบดีไบเดนในประเด็นสำคัญที่อยู่ตรงหน้าในเวลาอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า นี่ก็ถือได้ว่าเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นและที่ต้องจับตากันต่อไปนะครับคือวันนี้ นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูจะไปพบกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่บ้านพักในเมืองมาอาลาโกรัฐฟลอริดาซึ่งก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าทั้งสองดูจะไม่ค่อยลงรอยกันเหมือนกับความสัมพันธ์ระหว่างนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูกับประธานาธิบดีไบเดนแต่ว่าการไปพบอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่มีความจำเป็นสำหรับผู้นำอิสราเอลในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อของสหรัฐเพราะก็ไม่รู้ว่าผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐจะออกมาเป็นอย่างไรใครจะได้เป็นผู้นำสหรัฐคนต่อไปซึ่งก็ต้องมีผลกับนโยบายต่ออิสราเอลในอนาคตด้วย นี่ ผมคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวอเมริกันกำลังจับตานะครับว่าแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายมีท่าทีต่อเรื่องอิสราเอลปาเลสไตน์อย่างไร ตรงกับใจของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวอเมริกันหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามองไปที่กัมลาแฮร์ริสก็ดูเหมือนว่าเรื่องนี้เธออาจจะหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นหาเสียงเพื่อดึงดูดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่เป็นฝ่ายซ้าย ซึ่งเอาเข้าจริงเป็นฝ่ายที่มีแนวโน้มจะสนับสนุนเธอให้มาสนับสนุนเธออย่างเป็นทางการหรือไม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ แม้จะเป็นเดโมแครตเหมือนกัน แต่ท่าทีของประธานาธิบดีโจไบเดนนั้น ก็เป็นท่าทีที่ทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งฝ่ายซ้าย ที่อาจจะสนับสนุนเดโมแครตรู้สึกคลางแคลงใจหรือเปล่า ต่อการที่จะสนับสนุนเดโมแครตโดยเฉพาะอย่างยิ่งสนับสนุนโจไบเดนต่อไป แต่ตอนนี้เกมเปลี่ยนแล้วนะครับเดโมแครตคือกัมลาแฮร์ริสและกัมลาแฮร์ริสก็มีท่าทีอย่างที่เรารายงานไปว่าเป็นลักษณะของการออกมาเปิดเผยว่าเธอได้คุยกับผู้นำอิสราเอลมีการพูดถึงอย่างตรงไปตรงมาถึงหลายๆเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องที่โน้มน้าวให้ฝ่ายซ้ายกลับมาเลือกเดโมแครตอีกครั้ง เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูจะไปพบกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่บ้าน คำถามก็คืออดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะมีท่าทีอย่างไร กับสถานการณ์อิสราเอลฮามาสกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ในตอนนี้ และอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะออกมาพูดอย่างเป็นทางการเหมือนที่รองประธานาธิบดีแฮร์ริสพูดหรือไม่ เพราะสิ่งที่อดีตประธานาธิบดีทรัมป์พูดก็จะเป็น หัวข้อที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะเอาไปตัดสินใจว่าสิ่งที่อดีตประธานาธิบดีทรัมป์พูดนั้น ตรงกับจุดยืนหรือสิ่งที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวอเมริกันกำลังคิดถึงเรื่องอิสราเอลปาเลสไตน์หรือเปล่า ต้องดูนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อาจจะชี้หรืออาจจะเปลี่ยนหรืออาจจะทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเลือกใครคนใดคนหนึ่งได้เลย นี่ก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นและเกี่ยวข้องกับการเมืองอเมริกาแล้วก็ลุกลามไปเรื่องอิสราเอลแล้วก็ย้อนกลับมาว่านี่เป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจะเลือกใครคนใดคนหนึ่งด้วยประเด็นนี้นะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.